ขอบคุณครับอะไรนะฮะ เอาถุงไหม มีถุง OTOP ด้วย ถุงก๊อบแก๊บก็ได้เอามามามา แม่ตะคริวกินแล้วไม่ได้เต้นอ้าวก็ไม่ได้มีใครห้ามเต้นเลยนี่ อ่ะ ไม่ได้ห้ามเลย แต่ก็บอกแล้วว่าถ้าแม่เต้นเพลงช้ามันก็จะดูแปลกแค่นั้นแหละ น่ารักฮะไม่แปลก เต้นได้หมดนะนั่นแหละเรียกว่าแปลก ขอบคุณครับ นี่ คุณหญิง คุณหญิงคุณหญิง ขอบคุณครับ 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 แต่งตัวเป็นคนหญิงมาก อ่า ทั้งตัวนี่แพงสุดคือรู้ไหมตา ลบตีนกามาห้าแสนกว่าบาท ขอบคุณครับ ไม่เคยทำนะไม่เคยทำข้างเดียวขอบคุณครับ คิดถึงครับคิดถึงครับอ่ะเดี๋ยวไปกันอ้าวยัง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 เดี๋ยว อ่าผู้ค้ารายใหญ่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คิดถึงมากอะไรเลยเพิ่งเจอกันไปเมื่อวานวันก่อนนะ คิดถึงอ่ะกลับเมื่อไหร่อ่ะ กลับคืนนี้โอ้โหแล้วบ้านไม่ใช่ใกล้ๆ เขาคิดถึงเขาฝากมา ไปร้องที่บ้านแม่นะ หล่อเหลือเกินอ๋อ กว่าจะฟังจบก็ลุ้นลุ้นแต่ละคำนั้นลุ้นตลอดคือต้องมองปากอะมองปากอะขอบคุณครับแม่ ถ้าเขาหลังจะจ้างไปบ้านแม่จ้างสักหน้าปากซอยได้ไหม มันซอยมันลึกเหลือเกิน ฮะ ลึกดีๆติดต่อใครไม่ได้เลยนะพอไปเน็ตหายกิ๊บเลย ขอเพลงได้ไหมล่ะอ่ะเกิดมาขนาดนี้ก็ต้องได้แล้วล่ะ ต้องสนุกสนุกมั่งนะเอาเพลงอะไรมันไม่มีดนตรี หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวนะแล้วแม่จะเต้นหรือเปล่าล่ะ ถ้าเต้นก็กลัวกระโปรงมันจะหลุดนะ หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวนะ มีดนตรีให้ไหมล่ะแม่ตบมือได้ไหมล่ะ เอาอ่ะหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะตบไม่เข้าจังหวะนะ ตบไม่เข้าจังหวะมันก็งงนะที่ แต่ว่าหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปบางชัน เมื่อวานแว้นไปบางชันสาวๆงงงันถามเลยอันใช่ไหมเนี่ย พอตบไปแล้วเรื่อยๆเริ่มตบเริ่มเริ่มคอมจังหวะอีกแล้ว ตบไปเรื่อย ไอ้นี่ไปอยู่ไหนในพูดจังหวัดอะไรบ้างเนี่ยไปโคราชนั่นนี่ ไปโคราชนั่นนี่พอได้ไหมแม่ เอ้า อ่ากระเป๋าโดเรมอน อ่า โดเรมอน เขาเหล่มองแป๊บ เอาละเปิดซิปแป๊บซิปพิเศษอันนี้ โอ้โห เมื่อคืนฝันเป็นไงบ้างล่ะเราว่าเงียบเชียบจ้ะ เงียบเชียบเลยนะเป็นคนเรียบร้อยอะสิ ดูรู้เลยเนี่ยเอาไม่คุยกับเราอีกนะ ก็ชวนคุยก็ไม่คุยกับเราอุ้ยขอบคุณครับแม่เก็บไว้นานแล้ว ผมสองวันก่อนก็เก็บไว้นานเนี่ย เอาไปเก็บแทนได้ไหมแทนได้เขียนไว้ในห้าพันอะไรใน แทงหวยเปล่าเนี่ย แอบแทงหวยอะสิ ไปกลับวันนี้เลยไง เดี๋ยวจะกลับแล้วอ่ะกอดทีนึงอ่ะคิดถึงนะ นะ ข้างหน้าจังจังนาปากซอยนะ ไกลนะข้างหน้าเข้าลึกนะ เข้าลึกแล้วกลัว อีกคนขับก็ขับระแวงนะ ฮะ ไม่ต้องปิดปากเราฟังไม่ออกก็ดูปากเขา ปิดก็ดูให้ออกใหญ่เลยนี่ เอาเข้าลึกๆก็จะออกเข้าไปข้างในรวยจะได้เข้าไปลึกๆอ่าเอาแล้วแต่แม่เอาเอาว่าจะคุยอะไรกันบ้างเราวันนี้ เอาไม่คุยเลยเขินจับมือทิ้งเอา อ๋อ ทำไฮไลท์ร้านไหนวันนี้สีสม่ำเสมอกันดีดีนะ แม่ดูสิแม่นี่เอาแม่มาคุยเอาแม่มานี่ อ้าวแม่บอกบอกซ้ายไปขวาเนอะแม่นะน่ารัก ไม่รักแม่ให้ไปรักใคร แม่ดึงเสื้อดีๆสิเอาใครอ่ะ อ่ะแม่ทอสอ แม่พูดอ่ะพูดอ่าดึงอ่านั่นละนั่นละนั่นละ เห็นมันเห็นเห็นมันเห็นเห็นใหญ่ปลาลงปลาลายังโชว์ไปหน่อย เป็นสาวเป็นนางก็โชว์ไป นั่นละ หัวกระไดจะได้ไม่แห้ง แม่ไปเจอกันใหม่ เป็นน้ำอภัยครับ อ้าวเซ็นให้แม่ด้วยอ้าวเพลงเพลิงมันเป็นยังไงบ้างล่ะเพลงวันเนี้ยฮะมาถึงไหนถึงไหนแล้วไรโบเอ้ย สวัสดีครับ โอ้ยปวดขา คนที่รอคอยครับ จัดสองผลงานเลยของพี่แจ๊คธนพล ลืมเนื้อหมดแล้วนะว่าจะคุยอะไร ได้มาพบเธอ จึงรู้ว่าเจอคำตอบ เปิดใจได้เลยว่าชอบ ตั้งแต่วันแรกพบกัน เคยอยู่คนเดียว ขับเคี่ยวชีวิตสู้งาน คำถามทำเพื่อใครกัน วันนี้สวรรค์ให้เธอเฉลย ดังคนคุ้นเคย ใช่เลยที่ใจเฝ้าคอย เธอเป็นเหมือนแสงหิ่งห้อย มาส่องใจที่เฉยเมย ให้มองเห็นทาง เดินห่างความเหงาคุ้นเคย หากใจที่เคยผ่านเลย จะลงเอยถ้าเธอมาเริ่ม เติมความสุขลงในช่องว่าง ห้องนอนอ้างว้าง หากมีผู้มาช่วยเติม มีเธอเคียงคู่ แม้ดูทีวีเครื่องเดิม ไม่ต้องปรับแสงเงาเพิ่ม ก็เติมสุขได้เสมอ ได้มาพบเธอ จึงรู้ว่าเจอคำตอบ ถ้าเธอเผยใจว่าชอบ คงสอบผ่านความละเมอ คนที่รอคอย อย่าให้หลุดลอยเมื่อเจอ ใจร้างรอช่างคือเธอ เสนอรักมาซ่อมแซม มองอะไรอีโบ เออ ไอโบมองอยู่ไงมอง เติมความสุขลงในช่องว่าง ห้องนอนอ้างว้าง หากมีผู้มาช่วยเติม มีเธอเคียงคู่ แม้ดูทีวีเครื่องเดิม ไม่ต้องปรับแสงเงาเพิ่ม ก็เติมสุขได้เสมอ ได้มาพบเธอ จึงรู้ว่าเจอคำตอบ ถ้าเธอเผยใจว่าชอบ คงสอบผ่านความละเมอ คนที่รอคอย อย่าให้หลุดลอยเมื่อเจอ ใจร้างรอช่างเตือ เสนอ รักมาสอง แทน ขอบคุณครับ เดี๋ยวปิดจบในเพลงลูกอ้อนครับผม